โอ้โห หลุดปะเนี่ย อย่าหลุดนะ ยืดยืดยืด ก็กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาลองตีกระสูบดูครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นด้วยครับ มันชอบมีกระสูบมาเล่นตรงนี้นะครับ หมายนี่ก็ใกล้บ้านผมด้วยครับ เมื่อก่อนนี้มาตกบ่อยนะครับ ช่วงน้ำท่วมนี่ ปลากระสูบเยอะมากเลยครับ แล้วก็ไซส์ดีด้วยครับ วันนี้เราจะมาลองดูครับ ว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ไป เราใส่เหยื่อเลยครับ นี่เราจะมาลองใช้เหยื่อตัวนี้ครับ ผมซื้อมา20 บาทครับ จากร้านทุกอย่าง20นะครับ ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูครับ อึ๊บ ไป เปิดเบรกหวานๆนะครับ ยะ ยะ ไป ลองตก ไม่รู้ว่า มีตัวหรือเปล่า วิ มันเบาเกินนะ มันสู้น้ำไม่ไหวนะครับ นี่ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ แล้วไม่รู้ว่ามีตัวแล้วมันจะกินเหยื่อหรือเปล่าเลยครับ แค่นึกว่าปลาตาย มับ โอ้โห แค่น่ากินนะ ผมเป็นปลาผมก็กินนะเนี่ย โดดด้วย เราลอง เปลี่ยนเหยื่อดูครับ ต้องเปลี่ยนมันก็ดี นี่ ผมเป็นกระดี่ตัวนี้ดูครับ ต้องลองดูครับ กัดเราหรือเปล่า มันไม่มีฮุบเลยนะครับเนี่ย อุ้ยอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ เบรกออก อุ้ยอุ้ยอยู่แล้ว อยู่แล้วปลาอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้โหกัดแบบงงง เดี๋ยวดูไซส์ น่าจะเป็นกระสูบใหญ่นะครับ โอ้โห สูบใหญ่จริงๆครับ ดู เดี๋ยว จะหลุดปะเนี่ยโอ้โห หลุดปะเนี่ยอย่าหลุดนะ อย่าดูครับอย่าดูทัวอย่าดูไซส์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ อือหือ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหกระสูบใหญ่จริงๆครับ เป็นโลเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆครับค่อยๆเอาขึ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นกันครับ เอาขึ้นกันครับเอาขึ้นกันครับ โอ้ท่านผู้ชม ดูดิ เดี๋ยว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 โอ้มันใหญ่เกิน โอ้ เดี๋ยวเอาพ้นน้ำก่อนอุ้ยหลุดแล้ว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  อือหืออือหือ อุ้ย เดี๋ยวจะให้ดูไซส์ครับ นี่ครับ ใหญ่เกินครับผม ใหญ่จริงครับ โห น่าจะโลกว่านะครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ น่าจะโลกว่านะครับ สุดยอดเลยครับ